เอาใหม่เอาใหม่พร้อมๆกันขอเสียงกรี๊ดให้กับสามผ่านหน่อยเลย ชื่นอกชื่นใจ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเล่นสัก3 ชั่วโมงนะ
เออ บอกว่าถามน้องด้วยจะเล่นอะไรถามแดนเซอร์ด้วย
เอางี้ ใช่นะขอบคุณทุกคนมากวันนี้มีความสุขนะครับถึงจะแบบว่าฝนตกแดดออกเนี่ยพวกคุณทุกคนทำหน้าที่นี่ปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากเรารักคุณนะเรารักคุณก็วันนี้เดี๋ยวให้น้องนนท์นะครับน้องปอแล้วก็น้องหนุ่มเนี่ยฝากผลงานแล้วก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยววันที่18มิถุนายนนี้เราไปเจอกันที่ MBK Center ด้วย
ครับ
นะครับ
ไปนะ
ให้นนท์ฝากเลยนนท์ฝากเลย
เริ่มจากน้องนนท์ก่อนครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ผลงานนะครับผลงานก่อนนะฮะก็ตอนนี้ครับปีนี้ครับจะมีเพลงประกอบซีรีส์ของทาง
ครับผม
ครับ
GMM Grammy ครับ นะครับ You Prince นะครับ The Series นะครับชื่อเพลงว่า เจ็บที่ยังรู้สึกนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
ส่วนเร็วครับส่วนเร็วครับผม
สวัสดีสวัสดี เราคิดไล่เราหรือเปล่า
คิดรู้สึกเหมือนเกลียดแล้วหลังๆ
เออนะ
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็เพลงประกอบละครนะครับทางช่อง
ครับ
3 ครับว่าครูหัวป่า
ครับผม
ครับแล้วก็รวมไปถึงซีรีส์ครับช่อง
เร็วๆนี้ ครับ
3 ครับ
ซีรีส์ด้วย
7 กรกฎาคมนี้จะได้ชมกันครับกับJourney the Series ครับ
เดือนหน้าเดือนหน้า
ใช่ครับก็มีผมมีพี่แนทพี่ยูนิเวิร์สครับแล้วก็พี่เต้ยพงศกร
ครับ โอ้โห
แล้วก็สำคัญเลยครับสำคัญเลยฝากไว้ด้วยครับกับถนนคนมหานิยม
ครับ
and Friends Special Project นะครับ
ทำ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับโปรเจกต์นี้นะครับมี2เพลงนะครับปล่อยออกมานะครับกับหัวใจเป็นสายเลือดซ้อนและก็3ผ่านครับซึ่งได้2 หนุ่มสุดเฟี้ยวนี่มาร่วมด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม อันนี้ นะแอบถามได้ไหมเราจะมีผลงานแบบพวกถ่ายแบบถอดเสื้ออะไรครับบ้างไหม
อ๋อ
ทุกวันนี้ถอดแม่ก็ยังไม่มองเลย ก็เอาเป็นว่าอย่าพึ่งดีกว่า
โอเคโอเค นะต่อไปน้องปอบ้างฮะ
แนะนำน้องคุณ
หนุ่มก่อนหนุ่มก่อนแล้วเอาใครก่อน
ให้พี่หนุ่มก่อนให้
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
คิดเสียเที่ยวเลยนะฮะ
อ๋อ
คิดให้พี่หนุ่มหน่อยคิดให้พี่หนุ่มหน่อยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังเสียหมดหลังเสียหมดก้มเลยขนาดนี้
ครับก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ติดตามครับผม เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้นะครับก็จะมีซิงเกิลใหม่ครับผมซิงเกิลใหม่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็รอดูว่าจะเป็นเพลงแนวไหน
ครับ
ครับผม
รอ
ผมชอบถามคนนี้มากเลย
เดี๋ยวถามวันนี้หนุ่มมีความสุขไหม
ฮะ
มีความสุขไหม
ความสุขครับมีความสุขครับมีความสุขมาก ครับผม
รักทุกคนไหมรักทุกคนไหม
รักทุกคนนะรักทุกคนนะ
น้องสองคน้
โอ ย
เขาคิดอะไรกัน
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เขาคิดบ่อย นั่งหอบเลย
มีรถพยาบาลผายปอดน้องหน่อยหอบแล้ว โอเคผมให้หนุ่มหน่อยเลยติดตามผลงานเดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆมีซิงเกิลใหม่แน่นอนครับผมครับผมครับ
โอเคครับครับผมครับผม
ของผมก็เร็วๆนี้เหมือนกันครับผมเป็นซิงเกิลใหม่นะครับผมก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการทำเพลงอยู่นะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ผมแล้วก็ ยังไม่ได้ทำเนาะเดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวมีละครนะฮะ
ครับ
ตะวันยอแสงกับมนรักสองฝั่งคลอง
ครับ โอ้โห
มนรักสองฝั่งคลองจะ on air แล้วเร็วๆนี้
ชอบจริง
ครับ
วันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ ทางช่อง PPTV HD แล้วก็มีตะวันยอแสงทางช่อง
ครับ
3 ก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมนะไปซ้อมท่าเต้นนะครับของปอให้แบบแม่นๆเลยนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนเต้นใส่ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากจะพูดถึงอะไรแฟนคลับไหมครับที่พวกเขาเนี่ยมาติดตามพวกเราทั้ง3คนเลยอ่ะ
อ่าฮะ นอนครับ
ครับก็
นนท์แล้วกันเป็นตัวแทนแล้วครับ
วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากครับตอนแรกก็เห็นฝนตกครับแล้วก็
ใช่ครับ
กังวลว่าเอ้ยปลายไฟมันจะดูดไหมนะ
เออ
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเครื่องเสียงสถานที่จัดงานด้วยครับซึ่งพอเราย้ายมาตรงนี้ทุกคนก็ยังไม่ไปไหนซึ่งมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะโชว์วันนี้มากไงก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนมาก
ครับ ครับ โอเค สุดท้ายแล้วปอขอบคุณทรูมูฟหน่อยแล้วกันครับ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับ True Move H 4G Plus นะครับผม 4G ที่แรงที่สุดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับผมก็ติดตามกันได้แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของ3ผ่านของ
ครับ ครับ
โปรเจกต์นี้ด้วย
ได้
ครับผม
นะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีโทรศัพท์ใช้มาขอติดต่อจากหนุ่มได้นะครับ แจกเบอร์เหรอครับแจกเบอร์
มีมือถือหรือยังครับ มาเอากับพี่เขาได้ มีคอนโดหรือยังฮะ มาเอากับพี่เขาได้ครับมีลูกหรือยังฮะ
อันนี้ได้ไหมมีลูกได้ไหมอันนี้จัดให้ได้ไหมแต่เขาอยากมีลูก
ฮะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาด้วย เอาไม่เอาด้วยเอานี้อันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
เดี๋ยวถามว่าใครเอาเธอ
อันเนี้ย
โอเค
อ๋อ
อ่ะโอเคเอาละฮะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้น้องทั้ง3คนไปพักผ่อนกันก่อนนะครับยังไงใครที่อยากจะกรี๊ดกันต่อจะขอถ่ายรูปเชิญด้านหลังได้เลยนะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะครับ น้องนนท์น้องหนุ่มน้อง